หลังจากเราเรียนเรื่องจำนวนเฉพาะไปแล้วใช่ไหม เราก็มาเรียนอีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้เคียงกันหรือเกี่ยวข้องกันก็คือเรื่องของ การหาหอรมและคอรนแต่อันนี้น้องก็บอกว่าเอ๊ะอันนี้เหมือนเคยเรียนไปแล้วเลยในเลขพื้นฐานใช่แล้วแต่ว่าอันนี้ที่พี่จะสอนไม่ใช่แบบธรรมดาอ่าเป็นแบบพิเศษใส่ไข่หรือเปล่าไม่ใช่ก็คือที่พี่จะสอนก็คือเป็นการหาหอรมหรือคอรนโดยวิธีแบบยุคลิด การหา หอรม และ คอรน โดย วิธี ของ ยุคลิด มีคอควายตัวเดียวจ้ะ นี่อันนี้ ยุคลิดเป็นใคร ยุคลิดเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวกรีก อีกแล้วชาวกรีกมาอีกแล้ว เอ๊ะหรือว่า เขาจะเป็นเพื่อนกับ เอราทอสแห่งเทนิส ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาไม่ได้รู้พี่ไม่รู้เหมือนกันเขาคงไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรอกเขาชื่อว่ายุคลิดแห่งอเล็กซานเดรียอ่ะคงไม่ใช่แล้ว ใช่ไหมก็คือยุคลิด วิธีเนี้ยมันจะ มีความพิเศษกว่าวิธีธรรมดาตรงไหนลองมาฟังกัน ก็คือวิธีนี้จะใช้ สำหรับ จำนวน ที่มีค่ามากๆ นี่เป็นหลักสำคัญเลย ซึ่งวิธีนี้อาจจะดูยากนิดนึงแล้วก็หลักการจะดูค่อนข้างงง หลักการจะอธิบายยาก แต่เข้าใจง่าย เอางงอ่ะสิ ดังนั้นเราก็จะไม่อธิบายหลักการกัน เราก็เลยจะไปขึ้นตัวอย่างเลยโอ้โห น้องบอก เป็นข้ออ้างของพี่ใช่ไหมที่พูดว่าหลักการอธิบายยากไม่ใช่เขาอธิบายยากจริงๆแต่ว่า เราจะมี ตัวอย่างเพื่อความเข้าใจ ที่ รวดเร็วยิ่งขึ้น ตัวอย่างเลยก็คือพี่เอาตัวอย่างมาจากหนังสือเหมือนกันจะได้เข้าใจง่ายๆก็คือ จากหน้า ยี่สิบเจ็ดอ่ะ เขาถามว่า ให้หา หอรมของ สองร้อยห้าสิบแปดกับห้าร้อยสี่ ทำยังไงกันดี ถ้าเราธรรมดาก็คือเอามาตั้งใช่ไหมแล้วก็หาร อันนี้หรือไม่ก็แยกตัวประกอบดึงตัวร่วมอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป แต่วิธีของยุคลิดเขาจะทำอย่างนี้เรามาดูกัน ก็คือ อย่างแรกเขาจะตีเส้นสามเส้นอ่าต้องมีสามเส้นด้วย ก็คือมีอย่างนี้สามเส้น หนึ่ง สอง อ่ามามีสามเส้นแล้ว เส้นพี่มันไม่ตรงเลยเสียใจเบาๆ มีสามเส้นแล้วก็ เขาจะเขียนตัวเลขลงไปก็คือเขียนตัวน้อยไว้ฝั่งนี้ สองห้าแปดเขียนตัวมากไว้อีกฝั่งหนึ่งก็คือห้าร้อยสี่อ่ะ หลังจากนั้น เราก็ อ่าหาว่า สองร้อยแปดอะคูณอะไรค่าถึงจะไม่เลยห้าร้อยสี่ แล้วก็มากที่สุดด้วย ก็คือคูณหนึ่งใช่ไหมเราก็เขียนหนึ่งไว้ตรงนี้ ก็คือสองนี้คูณกัน คูณกันได้ เท่าไหร่ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ ก็คือได้สองห้าแปดเหมือนเดิม อ่ะ หลังจากนั้น เราก็เอามาลบกัน อ่ะขั้นที่สอง ก็คือ เอาสีส้มก็ได้ ลบกันอ่ะลบกัน ก็จะได้ เป็น สองร้อยสี่สิบหก ก็เขียนไว้ตรงนี้ เป็น สองร้อยสี่สิบหก หลังจากนั้นเหมือนเดิมสองร้อยสี่สิบหกคูณอะไรค่าถึงอยู่ระหว่างสองร้อยห้าสิบแปด ไม่เลยสองร้อยห้าสิบแปดไม่ใช่อยู่ระหว่าง ไม่เลยสองร้อยห้าสิบแปดแล้วก็มากที่สุดด้วยก็คือคูณหนึ่งเนาะ อืมเหมือนเดิมก็คือ เขียนเลขหนึ่งไว้ตรงนี้ ก็จะมาคูณกันเขียนยังไงดี คูณกัน อืม ได้เท่าไหร่ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ ก็คือได้เป็น สองร้อยสี่สิบหกใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็เอามาลบกันเหมือนเดิม ชึบ เอาสี อะไรดี สีม่วงแล้วกัน อ่ะเอามาลบกัน ได้เท่าไหร่ก็ใส่มา ลบกันลบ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 ได้สิบสอง อืมได้สิบสองแล้วยังไงต่อ ก็เหมือนเดิม สิบสองคูณอะไรได้ค่ามากที่สุดแล้วก็ไม่เลยสองร้อยสี่สิบหก ก็ย้ายมาใส่ตรงนี้ สีหมดจ้า สีอะไรดีอะ ไม่มีสีเหลือแล้วสีดำแล้วกัน อ่ะ คูณกันแล้วก็ได้เท่านี้ ก็ สิบสองยี่สิบสี่ก็คือสิบสองคูณกับยี่สิบ ก็จะได้เป็น สองร้อย สี่สิบใช่ ก็ใส่ไว้เป็นสองร้อยสี่สิบนะหลังจากนั้นเราก็เอามาลบกัน ทำแบบเดิม ก็คือเอามาลบกัน แล้วก็ใส่ค่าที่ได้ ได้เท่าไหร่ ได้หกใช่แล้วเราก็ใส่เลขหกไว้ ตรงนี้ ตีเส้นด้วยจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ แล้วไงต่อ ใช่แล้วเหมือนเดิมก็คือ เอาหกไป คูณกับอะไรแล้วไม่เลยสิบสอง ก็คือหกคูณกับ สอง เป็นสิบสอง แล้วก็ใส่เลขสิบสองไว้ ตรงนี้ โอ้ยสิบสองไม่ใช่สิบหกเสียใจ สิบสองสิบสองอ่ะลบกัน ก็ได้เป็นศูนย์ พี่ก็ยังยืนยันที่จะใช้สีชมพู ลบกันได้เป็นศูนย์อ่ะเสร็จแล้วเราก็มองว่าข้างๆเลขศูนย์คืออะไร มองมาข้างๆเลขศูนย์คือเลข หกใช่แล้ว แสดงว่าเลขหกเนี่ยแหละเป็นหอรอมอก็คือมองมาข้างๆนี่นะอืมเป็นเลขหก ก็คือแสดงว่า หกเป็น หอ รอมอ ของ สองร้อยห้าสิบแปดและห้าร้อยสี่ อืมแบบนี้ เย่จบ ข้อนี้ อ่านี่คือการหาหอรอมอเนาะ แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าให้หาหอรอมอของจำนวนสามจำนวนล่ะ ทีนี้ยากกว่าเดิมอีกสามจำนวนน้องบอกสองจำนวนหนูก็จะตายแล้วค่ะพี่ให้หนูหาหอรอมอของจำนวนสามจำนวนเลย ไม่ยากไม่ยากหอรอมอของสามจำนวนก็เหมือนสองจำนวน หลักการหา หอรอมอ ของ จำนวน สามจำนวน อ่ะ คืออะไรมาดูกัน ก็คือ หนึ่ง เลือกจำนวนอ่ะจำนวนที่มากดีกว่า จำนวน ที่มาก มาสองจำนวน ก็คือสองจำนวนที่มากที่สุดอะ มาก่อน จากนั้นก็ หา หอรมอ ของสองจำนวนนั้น สามก็คือ พอได้หอรมอเสร็จเราก็ นำหอรมอที่ได้ มาหา หอรมอ กับ จำนวนที่เหลือ ซึ่ง หอรมอสุดท้ายอะ ที่เราได้ ก็คือคำตอบ ไม่ยากเลย แต่แทนที่เราแต่เราไม่จำเป็นนะต้องเลือกสองจำนวนที่มากที่สุดเพราะพี่บอกว่าสองจำนวนที่มากอ่ะมันจะทำให้เราคิดเลขได้ น้อยลงหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเราจะเลือกสองจำนวนใดก็ได้นะ อืม เป็นยังไง ก็คือเหมือนเดิมแหละอาจจะเข้าใจ ยากขึ้นนิดนึงแต่เราลองมาดูตัวอย่างกันเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เนาะ ก็คือ ตัวอย่างหน้า ยี่สิบเก้า ตัวอย่างที่สอง หน้ายี่สิบเก้า โจทย์บอกว่า ให้หาหอรมอของ ร้อยสามสิบ ห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็เจ็ดร้อยสอง ใช่แล้วถ้าเราจะหาแบบยุคลิดใช่ไหมเหมือนที่เราเรียนอ่ะเราก็ใช้สำหรับหาหอรมอของจำนวนที่มากๆใช่แล้วซึ่งสองจำนวนนี้มากๆพี่ก็จับคู่นี้ก่อนเลย อ่ะมาหาก่อน ก็คือขั้นที่หนึ่งเลย เหมือนเดิม ตีตาราง ชึบ เป็นสามเส้น อ่ะ จากนั้นใส่เลขลงไปก็คือ ห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็เจ็ดร้อยสอง เหมือนเดิมห้าร้อยสี่สิบหกคูณอะไรมากที่สุดแต่ไม่เลยเจ็ดร้อยสองก็คือ เลขหนึ่งใช่แล้ว ก็กลายเป็นห้าร้อยสี่สิบหก อ่าหลังจากนั้นเราก็มาลบกัน ลบกันลบกัน ลบได้ร้อยห้าสิบหกใช่ ร้อยห้าสิบหก เขียนเครื่องหมายไว้ด้วยจะได้ไม่ลืม จากนั้นเหมือนเดิมเอาหนึ่งร้อยห้าสิบหกไปคูณอะไรที่ มากที่สุดแล้วไม่เลยห้าร้อยสี่สิบหกก็คือคูณสาม กลายเป็น สี่ร้อยหกสิบแปด แล้วก็เอามาลบกัน จะได้เป็น เจ็ดสิบแปดอ่ะ เจ็ดสิบแปดคูณอะไรมากที่สุดแล้วไม่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบหกก็คือคูณสองได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหกพอดี ก็จะมีเศษเป็น เลขศูนย์ ใช่ไหม แล้วก็ดูว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นจำนวนท้ายสุด ที่เอามาใช้ก็คือเท่าไหร่ก็คือเลขสุดท้ายคือเลขเจ็ดสิบแปดอ่า ดังนั้น เขียนไว้ ดังนั้น หอรม ของ ห้าร้อยสี่สิบหก และเจ็ดร้อยสองคือ เจ็ดสิบแปดอ่ะหลังจากนั้นเราก็เอาเจ็ดสิบแปด ไปหาหอรม กับหนึ่งร้อยสามก็คือหาหอรมของหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็เจ็ดสิบแปดโอ้ยความเมา เขียนเหมือนเดิมชึบสามเส้น อืม เขียนเลข เจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ทำเหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยถ้าเราจะไม่ทำวิธีแบบยุคลิดก็ได้แต่ทำวิธีแบบอื่นๆก็ได้ แต่ว่าเราเรียนแบบยุคลิดอยู่พี่ก็อยากให้น้องแบบว่าทำบ่อยๆจะได้ชินๆ เจ็ดสิบแปดคูณอะไร มากที่สุดแล้วไม่เลยหนึ่งร้อยสามสิบก็คือคูณหนึ่งก็กลายเป็นเจ็ดสิบแปดแล้วก็เอามาลบกัน ลบได้ห้าสิบสอง จากนั้น ห้าสิบสองคูณอะไรมากสุดแล้วไม่เลยเจ็ดสิบแปดก็คือหนึ่ง ก็เป็นห้าสิบสอง ไม่ลืมเขียนเครื่องหมายลบ เสียใจอ่ะลบกัน แปดลบสองได้หกเจ็ดลบห้าได้สองอ่ะนี่ยี่สิบหกแล้ว ก็ยี่สิบหกคูณอะไรมากสุดแล้วไม่เลยห้าสิบสองก็คือ คูณสอง ได้ห้าสิบสองมาดีอ่ะ ห้าสิบสองมาลบกับห้าสิบสอง มีเศษเป็นศูนย์อ่ะ แสดงว่าหอรมอมีค่าเป็น ยี่สิบหกนั่นเอง คำตอบใช้สีม่วง ดังนั้น หอรมอ ของ หนึ่งร้อยสามสิบ ห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็เจ็ดร้อยสอง มีค่าเป็น เท่าไหร่ระหว่างเจ็ดสิบแปดกับยี่สิบหก ก็คือยี่สิบหกนั่นเองเย่ แบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหม หรือถ้ายากก็พอเข้าใจได้แหละฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ทำได้เอง ประมาณนี้อ่าเราหาหอรมอเสร็จแล้ว เราก็สามารถนำวิธียุคลิดเนี่ยมาใช้หาคอรนอได้ด้วยอืมหายังไงดี มาดูกัน ก่อนที่เราจะหาคอรนอแบบวิธียุคลิดเราก็ต้องรู้ก่อนเลยว่า อันนี้น่าจะเคยเรียนมาแล้วแหละในคณิตศาสตร์พื้นฐานใช่ไหมว่า สำหรับจำนวนสองจำนวนอะสำหรับจำนวนนับสองจำนวน ก็คือเมื่อ A และ B เป็นจำนวนนับใดๆ เราจะพบว่า หอรมอของ A และ B คูณกับ คูณกับค รน ของ A และ B อ่ะ มีค่า เท่ากับ ผลคูณของ A และ B อ่ะก็คือหอรมอของ เอ บี คูณกับคอรนอของ เอ บี อ่ะจะเท่ากับ A กับ B คูณกันอ่ะ แสดงว่าเราสามารถหาคอรนอได้โดย ดังนั้นคอรนอ ก็คือเอาผลคูณของ เอ บี มาหารด้วยหอรมอใช่ไหม ของด้วยขอโทษค่ะ เสียใจ เท่ากับ A คูณ B แล้วก็หารด้วย หอรมอ ของ A และ B นั่นเองอ่ะแบบนี้ ก็จะได้เป็นสูตรสำเร็จ ในการหาคอรนอ ซึ่งการหาคอรนอแบบยุคลิดก็คือหาหอรมอแบบยุคลิดมาก่อนแล้วก็หาผลคูณของจำนวนสองจำนวนนั้นจากนั้นก็ค่อย เอาไป หารด้วยหอรมอนั้นนั่นเองแต่ว่าสูตรนี้ ต้องใช้สำหรับจำนวนสองจำนวนนะจำนวนนับสองจำนวนถ้าเกิดสามสี่จำนวนไม่สามารถใช้ได้นะ อย่าคิดไปเองนะจ๊ะ อืมโอเค มาดูตัวอย่างกัน จะได้เข้าใจมากขึ้น เหมือนเดิมเลยเรียงตัวอย่างไปเลย ก็คือเป็นตัวอย่างที่ สี่หน้าสามสิบเอ็ด เขาบอกว่า หา คอรนอของ สองร้อยห้าสิบห้ากับห้าร้อยหกสิบเอ็ด อืม อย่างแรกเลยเราก็ต้องเริ่มจากหาหอรมอของ สองร้อยห้าสิบห้ากับห้าร้อยหกสิบเอ็ดก่อน เหมือนเดิมใช้วิธียุคลิดเพราะเราเรียนเรื่องยุคลิดอยู่ อ่ะบางคนบอกว่าขี้เกียจตีตารางใช้พื้นที่เยอะจุรุง ทำไปเถอะน้อง เลขมันเยอะ อ่ะกับห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนาะ เหมือนเดิมสองร้อยห้าสิบห้าคูณอะไรได้ค่ามากที่สุดแล้วไม่เลยห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือสองร้อยห้าสิบห้าคูณสอง ค่าอยู่ใกล้เคียงเลยก็คือเป็นห้าร้อยสิบ น้องบอกใกล้ตรงไหนพี่ แล้วก็เอาห้าร้อยสิบกับห้าร้อยหกสิบเอ็ดลบกัน จะได้ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดคูณอะไรมากสุดแล้วไม่เลยสองร้อยห้าสิบห้าก็คือห้าสิบเอ็ดคูณห้า ก็กลายเป็นสองร้อยห้าสิบห้าพอดี ชึบชึบแล้วก็เอามาลบกันสองร้อยห้าสิบห้าลบสองร้อยห้าสิบห้าก็เป็นศูนย์ แล้วก็ดูข้างๆก็คือกลายเป็น ห้าสิบเอ็ด ดังนั้นเขียนไว้ก่อนเลย ดังนั้น หอรม ของ สองร้อยห้าสิบห้า กับห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือ ห้าสิบเอ็ดอ่ะ ดังนั้นเราก็หาคอรนอกัน ดังนั้น คอรนอ ของ สองห้าห้ากับ ห้าหกหนึ่งคือ คือสองห้าห้า คูณกับห้าหกหนึ่ง แล้วก็หารด้วย ห้าสิบเอ็ดอืม ค่ะพี่ว่าอันนี้เหมือนเราเคยเห็นแล้ว เราดูตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้เพราะว่า เราดูตรงนี้จำได้ไหม ห้าสิบเอ็ดหารสองร้อยห้าสิบห้าต้องมีค่าเป็นห้าใช่ไหมอะไรแหละเราก็ได้เป็นห้า อัดกันชุบเป็นห้า ด้านบนเนาะ ก็จะกลายเป็น ห้าคูณกับห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะมีค่าเป็น สองพันแปดร้อยห้านั่นเองก็คือคำตอบ ก็คือสองพันแปดร้อยห้า เป็นคำตอบ วิธีการหาคอรนอ ก็คือต้องหาหอรมอก่อนแล้วก็หาผลคูณกันใช่ไหมโดยการหาหอรมออันนี้เราก็เรียนการหาแบบยุคลิดแบบนี้ แล้วก็คูณกันแล้วก็หารด้วย หอรมอนี้ โอเคเนาะไม่ยากเลย ใช่ไหม ลองไปทำโจทย์กันดู ฝึกบ่อยๆเนาะถ้าไม่ได้ก็ ลองถามหรือว่าลอง อาจจะติดต่อมาหรืออะไรอย่างนี้คอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้ถ้าพี่ว่างจะเข้าไปตอบให้เนาะ อืม ไม่ยากเลย ถ้าเกิดเราตั้งใจทำโอเคเนาะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาคตัดกรวยกันนะครับ อย่างแรกครับนี่ครับคือวงกลมครับ นี่ครับคือพาราโบลานะครับ นี่นะครับจินตนาการตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสองอันนี้คือไฮเปอร์โบลาครับนี่ครับเรื่องภาคตัดกรวยนะครับ